Angelababy นะครับมักจะถูกชาวเน็ตค่อนขอดว่าเป็นนักแสดงหญิงที่ขาดทักษะทางการแสดงอยู่เป็นประจำครับ โดยบทบาทการแสดงในซีรีส์เรื่อง Murderous Affair in Horizon Tower ของเธอก็ยังไม่สามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้ แต่จะถึงอย่างไรก็ตามนักแสดงยอดฝีมืออย่างจางซื่อยี่ก็ได้ออกมาบอกว่าการแสดงของ Angelababy ในซีรีส์เรื่องนี้ดูเป็นธรรมชาติมาก
และก็ล่าสุดนะครับ Angelababy นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับทางรายการ Star Talk ของประเทศจีนนะครับว่าเธอเคยป่วยครับเป็นโรคซึมเศร้า ซึ่งเป็นอาการที่ค่อนข้างหนัก ก็เป็นมาแล้วหลายปีนะครับซึ่งเนื่องจากว่าเธอได้รับ feedback ครับในแง่ลบที่ผู้คนต่อว่าเธอว่าเป็นนักแสดงที่ไม่ดีนะครับเล่นไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าคำต่อว่าหลายๆคอมเมนต์ในโลกโซเชียลนั้นมันดูรุนแรงเกินไป โดยในช่วงที่เธอมีอาการซึมเศร้าหนักๆนะครับเธอเคยถึงขั้นลบ account โซเชียลมีเดียของตัวเองทิ้งไปเลย นอกจากนี้ครับเธอก็ยังมีการโพสต์ status นะครับที่บอกเป็นนัยๆนะครับว่าเธอเครียดมาก แล้วก็มีการป่วยด้วยโรคซึมเศร้าร่วมด้วยครับ
Angelababy บอกว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเธอได้ไปถ่ายหนังในเขตชนบทของประเทศจีนเป็นเวลานานถึง 3 เดือน โดย 2 เดือนแรกในการถ่ายทำเธอมักจะออกไปนอกที่พัก แล้วก็ร้องไห้ทุกคืนเลย ส่งผลให้มีคนที่รู้จักเธอเนี่ยเป็นห่วง แล้วก็ได้นำหนังสือที่มีชื่อว่า How to Talk Out of Depression ให้เธออ่าน แต่เธอก็ไม่กล้าอ่าน เพราะว่าในช่วงนั้นสภาพจิตใจของเธอนั้นเปราะบางมาก ในตอนนี้อาการป่วยด้วยโรคซึมเศร้าของเธอนั้นหายไปแล้วครับ โดยเธอบอกว่าการมีลูกทำให้เธอมองโลกเปลี่ยนไปเลย แล้วก็ทุ่มเททุกๆ อย่างให้กับลูก ซึ่งทำให้เธอนั้นเนี่ยไม่ได้มัวแต่คิดถึงแต่ตัวเองอย่างเดียว ทั้งหมดนี้ช่วยให้อาการเครียดและสุขภาพจิตที่เลวร้าย ค่อยๆ ดีขึ้น เมื่อได้เห็นลูกของเธอเติบโตขึ้นในทุกๆ วันครับ